บ้าสิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแคทมี่ channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านพักกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่คลอง6ปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวผู้ใดอยู่ไกลมาหาหนูแน่เด้อ โสดผู้ใด วันนี้โสดนะคะ อยู่กับเจนานา อยู่กับ อยู่บักไก่เนื้อง
ถ่ายคลิปดูสภาพแม่ด้วย
กันไทยไก่ดีๆอยู่กับเจนานา อยู่กับอาจารย์อบ อยู่กับอันน้องฮอตซี่นะคะ
ตัวเองงามอยู่ผู้เดียว
อันเจ้าฮู้บ่ว่าข่อยตื่นมาแล้วข่อยคิดว่าอันสิไปกับเขา แพ้วพ้าวกับอันผู้ใหญ่บ้านนุชซี่ เข้าไปประตูน้ำเข้าไปซื้อของข่อยก็ตื่นนั่นล่ะข่อยก็แต่งหน้าอยู่ข่อยก็เขียนคิ้วบ่ทันได้แล้วเนาะข่อยก็คิดอยู่ว่าบ่เป็นหยังดอกคันกูบ่แล้วกูก็บ่ไปบ่ต้องท่ากูว่าซั่นมันวิกกี้ย่างออกมาอย่าแค่เขาสิไปละเด้จะว่าไปติก็เลยว่าก็บ่เป็นหยังคันก็ฉันบ่แล้วก็บ่ไปก็ได้กูบ่ได้ซีเรียสก็เลยว่าจังซี่นะบัดวิกก็เลยว่าเอ้า เจ้าคือบ่หอบเครื่องสำอางไปแต่งทั้งรถมันเป็นชั่วโมงพุ่นได้แม่สดสิฮอด เออเขาก็เลยเขาลงมาแล้วเขาก็เลยคิดได้ว่ากูคือบ่แต่งทั้งรถว่ะ บัดข่อยก็หอบเครื่องสำอางลงมาเห็นแต่ดากรถไวๆ <laughs> ก็เลยบ่อยากโทรเอิ้นเขากลับขึ้นมารับก็เลยได้แต่งหน้าแล้วก็อยู่เฮียนค่ะบ่มีหม่องไปจ้า เออเฮากะสิกินข้าวได้อบัดนี้ มีหน้าสั่งแกร็บฟู้ดมากิน กินข้าวพี่น้องกินข้าว
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
มื้อแลงมีงานนะคะมื้อแลงมีงานอยู่อีสานลำซิ่งนะคะ รับเชิญแพรวพราวผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะนะจ๊ะ เฮากินข้าวแล้วเฮาก็ บ่รู้ว่าสิไปไสก็บ่รู้ว่าจะไปไหนก็บ่รู้เออ บ่มีหมู่หมู่ไปประตูน้ำหมู่ไปสำเพ็ง <laughs> อาหารการกิน ปีกไก่เท่าไหร่นี่ยายไม่หนึ่ง
ไม่ละ
14 บาท
ฮะ
34มันสิขาย35มันก็บ่ขาย
ไม่ละ34เอาคือสิแพงแต่ชู
เพียงยัง
400เอ้ย140สี่สี่ไม่140 บาท
อู้ยก็คือบอกขี่รถไปซื้อ
รถอยู่ใส่
นี่ดิ
ไผครับ
ข่อยนี่ดิ
เอา เดี๋ยวแม่
ห่วย
มันซื้อมาแล้วแหมบมมปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา โอโมอร่อยโอโมอร่อย
อันนี้ก็ว่าไป
มันไปซื้อน้
ฮอต เพื่อเนี่ย เงินกูอยู่ทั้งเฮียนบุตรบาทนี้
ออกฮ้อนท้อง
น้ำขินในน้ำเผ็ดๆเนี่ย
เผ็ดว่าซั่นว่ามันเชื่อมเอา
สาวสื่อ
เอาแกมาเสือกันไป
อะไรแม่เขาบอกหนูไปซื้อไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ
เอาแกมาเสือ
อันนี้ 14 บาทอันนี้ 30เป็น44
นั่งเอาแก้วมาให้น้ำเนยนั่งหน่อยมึงไหนยางเหรอนั่ง
49เอาหนึ่งท่อน
เหลือวันที่ 3มันเนี่ยเธอ
เอาไปอมแก้ว
เอาแก้วมาให้แม่เนี่ย
โอ้อีนี่บ่ทันตายมันก็ยังอมแล้วแหม
อมเงินบ่
เออ
ตอนนี้อยู่กับน้องอบนะคะ อบไหว้สิอบ อ๋อ ตอนนี้เรามาซ้อมเพลงกันนะคะซ้อมคอร์ดกันนะคะเราจะร้องเพลงเงือกทองละกะสองใจพี่น้องค่ะตอนนี้อยู่ในบรรยากาศในการซ้อมนะคะเดี๋ยวสิเป็นยังไงทาเบิ่งอีก 2,000 ปีนะคะกว่านักดนตรีสิแก้ให้ <laughs> ตอนนี้เขามาซ้อมกันก่อนนะคะอยู่บ้านพักก็มีเวียกเฮ็ดนะคะเพราะว่ามูโพดค่ะ เขาถิ่มเข้าไปประตูน้ำเบิดนะคะกับบ่มีเวียกอะไรอย่างงี้กันนั่งอยู่จังซี่นี่ นะจ๊ะนะจ๊ะก็อยู่แบบนี้อยู่ กันแบบอ่ะท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งอบเหรียญมาท่อนหนึ่ง เงือกท่องเงือกท่องเดี๋ยวจะซิมเปิลให้ฟังพี่น้องค่ะนี่ อย่ามาไก่กูหลายหนากูไง
ไอ้ข่อยคือรอดเหรอวะ
ปาดกูน่ะ ปาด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  เอาทำไมหนึ่งสองสาม
เอากลางแล้วเนาะ หกเลยเนาะ
เออ เอาหูกันติ
เอาหกเอาท่อนเดียวเนาะ
อุ้ย หนึ่งสองสาม
ยัง
เอาก็ขึ้นมาก่อนนะนกสิหูแต่เสียงในชู นั่งรอเธอที่สมีลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหาแต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย เหลือเพียงตัวเว้ยว่าสนิทแหละพี่น้อง <laughs> หลงเสียงจากของถ้าสิว่าเหลือเพียงตัวฉันกับจิ๋วซนบางๆอ่ะนะเอาสำนีก่อนมันสิหลงนะ เนี่ยเพียงว่าท่านได้แม่นนะจ๊ะนะจ๊ะ สาวเหงือกทองคนนั้นเหงือกทองป้า อาจารย์โดบขึ้นรอหาขวางมันแทมันนี่จูเนี่ยไปอาบน้ำนะคะ พอกันบนเวทีนะพี่น้องอาจจะได้ฟังอีกประมาณ
2 เดือน
2 เดือน กว่าจะอีก100 ปีพันปีหมื่นปี นักดนตรีถึงจะเล่นพร้อมกันรสันว่า นะคะเพลงสองใจแล้วก็เพลงเงือกทองนะคะรอติดตามรอฟังได้นะจ๊ะนะจ๊ะ โอเคนะพี่น้องนะคะเข้าไปหาเหรียญกันต่อเด้อเขาจะไปใส่ดีป่ะ
แต่ว่าอยากเล่นน้ำมากตอนนี้
จะไปธนาคารอยู่
จะไปธนาคารไปทำไมเหรอ
ไปเอาเงิน
บู๊ไปเห็นอย่างธนาคารไปเอาเงินไปกดเงินไปเบิกเงิน
ไปเขาส่งFC ส่งมาลัยมาให้ครับ
อ้าวก็สิดีเถอะกูมี FC ส่งมาไล่มาให้ ไปเบิกติ
เนี่ยไปกด
เมา คอยมีเงินไปอยู่อยู่เด้อ
อีเนาะอีหอดมีเงินบ่มีเงินกินน้ำบ่แย่
มี มีเงินไปอยู่
ไปซักผ้าเท่านี้ร้อยเรื่อง
ยังไม่มีคนออกมาเลย
เอา เป็นบ้า
สิจะอาบน้ำจะสวย
เอา จ้าตอนนี้เรานั่งโตดโปด
เรื่องการตามคน
โอ้ยลิงเอาเถอะ
เขานั่งโตดโปดอยู่ที่หน้าบ้านนะคะฮ้อนขึ้นมานี่พี่น้อง
กล่องคือรอดเหรอวะ
เออคนนะ
นี่เลยกล้องแล้วแบบสวย
โอ้ย
แอปแน่น
แอบแม่นก่อนนะ ตอนนี้เรากิน
Mango mango
Mango
mango
Mango สี yellow
เออ mango สี yellow
ขอบคุณ mango นะคะ
mango เหิมนะ
ขอบคุณ mango เหิมจากน้องนิกกี้แล้วก็น้องบอลด้วยนะคะจากกู้ภัยเมตตาธรรมกาฬสินธุ์นะคะเอามาฝากมืองานกาศาสตร์พี่น้อง
เราเดี๋ยวมันบ่พอได้เนี่ยไปเอาอีกก่อนเด้อ
เอาหน่วยที่มันบ่อันนั่นเนี่ยชู
บอสี yellow เด้อ
มันคือเหิมแห้งแท้นะ เอามันเดี่ยงเด้อเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อ มันคือเป็นอันกระปุกใหญ่เถอะชู
กินที่คุณเคยเลยไหม
แม่
กินที่คุณเคย
ไม่ใช่แค่ หน่วยนั่นเธอมันบอจะกลับเมืองหน่วยนี่ สุก
มันเดียง
อู้ลิงนี่เห็นเหรอวะ
อย่าว่าข่อยนางบ่งามเด้อพี่น้องมันอันมันปวดขา
โอ้นี่เลยสูงเว้ย
เอากระป๋องน้ำเนี่ยบอกกี้
นี่
เอาป๋องน้ำนี้เออ
เขาเฟรม
เขา
นี่
บ่ได้จ้างเฮานะเอาหนีโดด
มันสุกโอ้ยกระป๋องน้ำซื่อ
ฤดูร้อน
ๆห่อนนี่ลีครับพี่น้องบ่เป็นตะยูเออหน่อยนี่ก็ได้อยู่นี่
เออปาดปาดปาดหน่อย พากันเล่มของเก่าของฝาก
หาขยะก่อนบ่มีกระป๋องไว้เนี่ยเดี๋ยวต้องสิเก็บ
กิน
พระอภัยยังไม่มา
พาไปอีกแล้ว
พระอภัยยังไม่มา
ใคร
อยู่ที่สมิลาคงต้องอยู่อีก 100ปี
ที่ได้ดูไลฟ์สดนะครับผมอัน <laughs> อย่างก่อนพาไปเบิร์ดมือ
พาอภัยบนมือพยาบาลเขาไปกัดฉันหอดไหลจดตั้งแต่เฮียนมาหันนี่ ล่าสุดฟงแห้งแล้วแลนขึ้นแลนลงมันวะ
เออหน่อยนี่ได้อยู่
อันนี้แพ้ผ้าเอามาวันนี้
บ่จากมันอยู่ในตู้เย็นมาหอดก็เห็นเลย
เอาเสื้อก็หัวมันมี
ไปเปิดตู้เย็นหิวน้ำ น้ำโค้กผู้ใดก็กินเบิดเลย
บ่แต่ฉันบ่
หมุมข้ามเงี้ยมาเลยเว้ย
บ่แต่ฉันบ่
คนหมุมงามหนึ่งหมุมข้ามเงี้ยหนึ่ง
ห้องกับบ่เบิ่งเด้อ
<laughs> คนรูปบักงามโมมกับบักใหญ่
งั้นมุมข้ามเงี้ยนึงเว้ยกินถั่วครับเว้ย
มันอยู่ในกระปุกแม่สู ต้องคนสรรหากินยังถึงหัวเป็นหยังกูบ่เบิ่งเลยนี่ กูเปิดตู้เย็นบ่มีหยังก็แล้วเด้อนี่
ระบบซอกนะจ๊ะหิวข้าวอิหยังกับบ่มีเรามาหอด
โอ้หาบาทเดียวซ้ำ
ทางตกใจว่าแม่ยายน่าสิว่ากุญแจบ้านมาคุณ
มากับมีอายหรอก
เป็นแต่ไปเปิดร้านขายได้อยู่เด้นี่
นี่เนี่ย โอ้ยโอ้ย
อีฮะ ฝานบักม่วงเป็นก็เปิดร้านขายได้
เราสามารถทำได้ทุกอย่างเฮ็ดบ่ได้อย่างเดียว นั่งกระดงยกจะคองขึ้นเนี่ยเฮ็ดบ่ได้จักเทื่อเฮ็ดบ่มื้อบ่เว้นก็บ่ได้
มึงซักผ้าจักนาที มันว่า
ชั่วโมงหนึ่ง
มันเอาสมองตรงๆเลยบ่
แม่นมันบ่พอชั่วโมง53นาทีได้แล้วละมั้งป่านนี้ว่าจะซักต่ออยู่ความขี้คร้านมันกำเริบแล้ว
ขนาดมันยังซักอีก
ขนาดถ้าตากอย่างเดียวนะฮะ ขนาดตากอย่างเดียวก็ยังใส่มัวพี่น้องใส่เด็กน้อย
100กูอยากให้มึงมีเงินกินน้ำกูได้ยินว่ามึงบ่มีเงินกินน้ำอีปอบมึงสันดาน
100
แต่กูสิให้มึงซื้อว่ามีแนวใส่กะกะไลอยู่กูเลยตกใจ
เอาก็เป็นผู้รับกระหายในหันหลังเงอ
ได้ยินข่าวว่าฮอตจิ๋วมีเงินฮอตกินน้ำมาซั่น
ข่อยบ่มีเงินกินน้ำกันได้แม่ยังไงดี
ไปซักผ้าแล้วจะบอกไปซักกางเกงใน
ข่อยไปซักกับไปแห้งอีก
ล่าสุดเรื่องกางเกงในมากกูไปคนห้องแพ้วๆกูได้กางเกงในกระดาษแพ้วๆมาใส่ กางเกงในอยู่ในเซเว่น เดี๋ยวมันมาอย่างที่บอกมันว่ากูเอาเด้อนี่ <coughs> ล่าสุดใส่แล้วจ้ากางเกงในกระดาษใส่แล้วทิ้ง
กางเกงในผูกผ้าเนาะ
ก็คือพ่อฝากเขาซื้อมานี่อยู่ประตูน้ำกางเกงใน
เออมือเฮือกกับแบบ
พอดีมีสองตัว
หัวโถ สมชื่อเพลงแล้วด้วยพี่น้องตึงดึดตึงดึดตึงดึด
โอ้4145
โอ้ยตอนอันนี้ไปใส่ปะ
ต้นกุ้งบ่แม่
กุ้งแกงแห้ง แกงแกงนั่นแหละตอนกุ้งแม่
อย่ากินข้ามโผอะไรมันสิอ้วน
บู
เขารูปงามกินข้าม
เขาไม่อ้วนหรอกเขามีกาแฟนาริตะ
มันบ่เข้มไหม
มันนัวบานพุ่นเนาะ
มันหวานพอไปเอากะปิมาใส่ไปหน่อย มีบ่ปะมา
ตอนกุ้งจะตีมีแต่หอมเจียวหัวใหญ่ๆ
พอ
ถ้ามันไม่เผ็ดเราก็จะ
มันบ่เผ็ดอีดี
ไปเอาบักพริกพงเอาบ่
มันบ่เผ็ดมันบ่ปอก อีดี
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
ระวังเดียงเด้อ
งายบึ้มลงนี่
นี่เนี่ยเก่งแบบนี้
เหนียวหนืดพี่น้องจ๋า
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
โอ้ยอีบักพริกผง
ปรุงไม่หรอบอก
ผงละ คิดว่าแซ่บกว่าเก่า
คนผู้งามในมุมเขาบางแยงเจ้าก็ได้ เบิดเลย
โอ้ยเห็นบ่ฮอต บ่สิแตกดอก
พริกดิบมันตำใส่ดิฮอต
สิกินยากปานนั้นกินแม่มซ้ำนี่แหละ กูเคิกว่าติ
กินตำไข่เค็มไหมตอนเย็น
อู้
มีไข่เค็มอยู่ดิ
แล้วตำใส่หยังบัด
ตำปักแตง
ใส่บักแตง
อยู่ในตู้เย็น